อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมากินปลากันนะครับ อันนี้ปลาเผ็ด อันนี้ปลาไม่เผ็ด แล้วก็จะมีผัก แล้วก็จะมีขนมจีนนะครับ
ขนมจีน
ขนมจีนนะครับ ขนมจีนพูดผิดขอโทษ แล้วก็นี่ก็คือน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้ม คือปลาที่ผมชอบนะครับ แต่อันนี้ปลาที่ผมไม่ชอบเพราะว่ามันเผ็ด ผมชอบกินปลาแล้วก็ใส่ผักกาด แล้วก็ใส่ใส่อ่าใส่ใส่ซอส น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มแล้วก็ใส่ปลานะครับ โอ้โห ถ้าอยากกินก็ต้องบิสมิลลาห์ก่อนนะครับ เพราะว่าจะไล่ชัยตอนออกนะครับ ถ้าเรากิน ถ้าเราบิสมิลลาห์เนี่ย เราก็กินกับชัยตอนนะครับ อุ้ย มามามากินผักนิดอืมบ๊ายบาย
กินก่อนนะ
กินก่อนนะคะบ๊ายบาย
Dah, apa?
มันก็เยอะแบบนะ มันก็เยอะตา
อืม